เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย เราจะสู้เพื่อบ้านเมือง การศึกในครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อประกาศแสงยานุภาพ แต่หากทำเพื่อขับไล่ศัตรูผู้เหยียบย่ำและลุกรานแผ่นดินของเรา ไม่มีเวลาได้เสียใจ มหาเอ่อตะภาพน้ำคอนเคอร์ลงสู่สนาม
อ๋อท่านช่างพูดจาพิกลพิการยิ่งนะ ข้าจะลำลำไว้จิ้มฟันท่าน
ไม่จิ้มฟันสมัยนั้นมีด้วยเหรอ
ก็มี
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายทั้งแหล่เข้าสู่
ไม้หวาย
รายการเอ่อเพื่อความบันเทิงในยุคสมัยปี สี่พัน
ปีสี่พันเลยเหรอท่าน
ปีสี่พัน
ไม้หวาย
ทำไมย้อนทำไมย้อนยุควะ โอเคหลังจากนี้หลังจากนี้จะไม่มีหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วจะไม่มีวาจาพิกลพิการคนที่นี่ช่างมีวาจาพิกลพิการยิ่งนักข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุใด
ข้าว่านี่มันย้อนยุค
ดิจิตอล
ทำดีมากท่านทำดีมากทำดีทำดีทำต่อเดี๋ยวข้าจัดการเองท่าน
โอ้ยทำไมต้นไม้ต้นนี้ถึงขยับได้กันท่าน
ไปถามพ่อมึงนะไอ้หน้า
โรจิโรจิเออมีเวลาสิบวิมึงพูดคำหยาบเต็มที่
อย่าพูดชิบหายเลยสัตว์แม่งเลยด่าไม่ได้ไอ้คุย อย่าให้กูด่านะมึงอย่านะ
เจ้า เจ้าช่างมีวาจาหยาบคายยิ่งนะ
เอาเราเรา
เจ้าเจ้าไม่ปกลายกันเหรอ
โอเคโอเค
ไมเซด
ไม่มีอะไรขอรับไม่มีอะไรขอรับ
เมื่อกี้ท่านอยู่ในใต้น้ำหรือ
แต่รู้สึกเหมือนตอนนี้ข้าจะไม่ได้อะไรเลยเพราะตอนนี้ข้ามีความรู้สึกว่าตอนนี้ข้าทำสมองหายอย่างไรก็ไม่รู้ข้าไม่สามารถที่จะตามหามันได้
ท่านก่อนท่านทำสมองหายท่านเคยมีสมองให้ทำหายเด้อ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
แดงเซด
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ลดเสียงดีกว่า ไมเซด รู้แต่ไฟฉายตรากบ
ช่วยช่วยใครก็ได้สักคนหนึ่งกรุณา ท่านแสง
คุย
ท่านผู้เจริญมากไปด้วยปัญญา
ไมเซด ข้ามีนามว่าขุนเขาเขย่าทวาร
ท่านขุนเขาเขย่าทวารท่านกรุณาเอ่ออย่าเอ่ยคำที่มันพิกลพิจารฟังไม่รู้ความได้ไหมท่านพอดีข้ามีความรู้สึกว่าคำพูดที่ออกจากปากท่านแต่ละคำนั้นค่อนข้างจะเป็นคำที่เสี่ยงเป็นอันตรายต่อภาคชาติประเทศชาติบ้านเมืองจะทำให้ประเทศของเรานั้นเอ่อทรุดโทรมลงไปเหมือนกับพวกชนเผ่าไร้อารยธรรม ที่ เอ่อเขามักจะล่องเรือไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อไปปราบมังกร
ข้าว่านั่นนั่นไม่ใช่ชนเผ่าไร้อารยธรรมแล้วท่าน
เอ่อแล้วท่านคิดว่า
ไอ้นะ
พวกพวกเขาเป็นชนเผ่าแบบใดกันหรือท่าน
ข้าคิดว่าเขาทำไม่ธรรมดา
ไปตามหาวันพี
ありったけの夢をかき集め、探し物を
เออก็ต้องหาว่าพี
บักแสงมังกรแดงเซด
เขาเป็นทาบาวันพี
เอนเดอร์ดราก้อน
ข้าไม่อาจทราบได้ว่าท่านโอโรจินั้นผู้ใดกระทบศีรษะเข้าของท่านได้เอ่อไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าทั้งนั้นตั้งแต่ข้าพเจ้าลุกขึ้นมาข้าจำความได้อย่างเดียวคือข้าเกิดขึ้นมาแล้วข้าก็เดินได้หกก้าว
น้องไม่ค่อยเก่งนะ
ข้าว่า ข้าว่าท่านไม่น่าใช่มนุษย์แล้วท่าน
ข้าข้าไม่ใช่มนุษย์ท่านข้าเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งงูลูกครึ่งจิ้งจอกท่าน ลูกครึ่งสุนัขจิ้งจอกกับลูกครึ่งอสรพิษ ยิ่งกองทัพเราเล็กเพียงใดชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่เพียงนั้น นี่ไง
ตามหลักแล้วมันไม่เป็นไปไม่ได้นะท่านมันเป็นไป
ท่าน เอ่อท่านสามารถบอกได้หรือไม่ว่าสัญญาณการเชื่อมต่อเครือข่ายไวฟูของท่าน ไม่ใช่ ไวไฟ ของข้ามันค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ได้เสถียรภาพหรือมันเป็นที่ท่าน ห้าห้าอะไรอ่ะ หัวเราะในวันนี้เขาห้าห้า
ไม่ได้อย่าง
ไมเซ
คน โอเคมันกลับมาแล้ว
อาร์
เขาไม่ได้เงียบท่านเนื้อเงียบ
เอ้าเหรอ
ข้าว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสัญญาณของเจ้ามัน
ข้าน้อยมันไม่
โอ้โอ้ข้าสัมผัสได้ถึงผู้นักไสยเวทเอ่อพ่อมดคุณไสยผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ใจเย็นๆนะท่านพ่อมดคุณไสยผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
เสียงใครวะนึกว่าอยู่ในบาดาล
ข้าว่ากฎหมายในรัชกาลที่สองน่าจะมีบังคับเรื่องการใช้ฝิ่นนะท่าน
นั่นเราเราสมัยเราไม่เรียกฝิ่นท่านท่านทำไมเหตุใดท่านถึงเรียกว่าฝิ่นหรือเราเรียกกันว่ายาสูบท่าน
ให้คน ข้าใช้ภาษาของชาวต่างชาติท่านตามต้นฉบับของ
เออ ท่านเป็นผู้ผู้เจริญผู้มากไปด้วยปัญญาที่มาจากดินแดนอันห่างไกลใช่ไหมท่าน
เออท่าน
ข้าไม่ได้มาจากดินแดนห่าง
ท่านต้อง เออท่านกรุณาอย่าใช้เอ่อ วิชาแยกร่างนะครับ วิชาแยกร่างของท่านนะ
เออ
วิชาแยกร่างตรงไหนข้าน้อยไม่เข้าใจ ข้าน้อยคือข้าน้อยข้าน้อยจริงไหม
ข้าน้อย อ่ายินดีต้อนรับกลับครับท่านอาชิเซ่งเซียงท่านผู้ไร้ศรัทธาขอยินดีต้อนรับกลับสู่ราชอาณาจักรของเรานะครับท่านถ้าเกิดว่าท่านสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้รู้ไว้ว่าตอนนี้บ้านเมืองของเราพัฒนาแล้วพวกเราไม่ได้ใช้คำพูดที่มันเป็นสามัญชนแบบพวกชนพื้นเมืองชนพื้นชนเผ่าผู้ไร้อารยธรรมไร้ความเจริญแบบนั้นอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้พวกเราจะเป็นอ่าทำตัวเหมือนพวกมีอารยธรรมผู้มากไปด้วยปัญญา
ท่าน
ท่าน เมื่อไหร่จะไลฟ์วันที่หนึ่งร้อยหรอครับ เอ่อ ท่านสิ่งมีชีวิตผู้มากไปด้วยขนเต็มตัว กรุณารอต่อไปครับท่านวันที่หนึ่งร้อยอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออาจจะไม่ใช่ก็สุดแล้วแต่จะคิด แล้วแต่พวกท่านจะใช้สติปัญญาในสมองของท่านเจเนเรตออกมาได้ว่าไงครับท่าน
เออ ท่านท่านท่าน ท่านมันไลฟ์อะไรวะนี้แล้วท่านท่านอย่าเพิ่งจบท่านท่านอย่าเพิ่งจบท่านท่านปล่อย
อะไรนะอะไรวะ
ยิ่งกองทัพเราเล็กเพียงใดชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่เพียงนั้น
คลิปก่อน
มึงดูเลยมึงดูมันกำลังจะมา มันจะมา